พี่ยู สวัสดีค่ะ
จ้า
คือพอดีแอมอะค่ะสงสัยว่าทำไมถึงต้องมีข้อความอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอะคะบนฉลากผลิตภัณฑ์อาหารนะคะ
อ๋อแบบนี้ มามาเดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟังจ้ะข้อมูลบนฉลากผลิตภัณฑ์อาหารน่ะมีประโยชน์มากเลยนะจ๊ะเพราะว่าถ้าเราอ่านฉลากก่อนซื้อหรือใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ยเราก็จะทราบรายละเอียดแต่ละส่วนนั้นช่วยทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นทีเดียวจ้ะ อย่างแรกเลยคือการแสดงวันผลิตวันหมดอายุวันที่ควรบริโภคก่อน วิธีปรุงวิธีการเก็บรักษาและข้อมูลสำหรับผู้แพ้อาหารจะช่วยทำให้ปลอดภัยในการรับประทานมากขึ้น อย่างที่2ข้อมูลโภชนาการส่วนประกอบและปริมาณอาหารจะช่วยทำให้เราได้รับอาหารที่คุ้มค่ามากยิ่งขึ้น และ3ในส่วนของชื่อและที่ตั้งผู้ผลิตรวมทั้งเลขสารระบบอาหารจะช่วยสร้างความมั่นใจให้เราได้ยังไงล่ะจ๊ะ
จริงด้วยค่ะพี่ยูถ้าพี่ยูไม่อธิบายเนี่ยก็คงไม่เข้าใจนะคะแต่ว่าตอนเนี้ยเข้าใจแล้วแต่ยังสงสัยอีกนิดนึงค่ะคือเขาว่ากันว่าการอ่านฉลากเนี่ยจะช่วยให้เราห่างไกลโรคไม่ติดต่อเรื้อรังมันจริงหรือเปล่าอะคะ
ช่วยได้สิจ๊ะเพราะว่าถ้าเราอ่านฉลากโภชนาการเนี่ยก็จะช่วยทำให้เราเลือกบริโภคให้เหมาะสมกับความต้องการของตนเองได้
อืม
เช่นเลือกอาหารที่มีปริมาณไขมันต่ำหรือหลีกเลี่ยงสารอาหารที่ไม่ต้องการหรืออาหารที่ต้องการจำกัดการบริโภคเช่น ผู้ที่เป็นโรคไตโรคความดันโลหิตสูงควรเลือกบริโภคอาหารที่มีปริมาณโซเดียมต่ำ
อืมขอบคุณมากเลยค่ะพี่ยูตอนนี้เข้าใจแล้วล่ะค่ะว่าทำไมเราถึงต้องอ่านฉลากก่อนซื้อแล้วหลังจากนี้นะคะแอมก็จะอ่านฉลากก่อนซื้อก่อนใช้ทุกครั้งเลยล่ะค่ะเพื่อสุขภาพที่ดีแล้วก็ห่างไกลโรคไม่ติดต่อเรื้อรังด้วยเนาะ
นี่
เนื้อหาดีมีประโยชน์อย่าลืม กดติดตาม กดหัวใจ กดคอมเมนต์ และกดแชร์ให้ด้วยนะคะ